เป็นคีลอยด์แน่นอนไม่ใช่หมูกรอบซวยเลย สักคิ้วแล้วเป็นแบบนี้ นี่ก็คือแผลเป็นคีลอยด์นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าแผลเป็นคีลอยด์เนี่ยมันเกิดจากอะไร แผลเป็นคีลอยด์มันเกิดจากการที่การสมานแผลได้ผิดปกติซึ่งปกติแล้วคนเราอะเวลาไปทำอะไรที่เกิดการบาดเจ็บมา เซลล์คอลลาเจนหรือว่าเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะมีการสมานแผลแบบเป็นปกติ แต่คนที่เกิดคีลอยด์เนี่ยเซลล์ผิวหนังหรือคอลลาเจนของเขาอะมันทำงานมากกว่าปกติ มันก็เลยเกิดเป็นคีลอยด์ด้วย ซึ่งเคสเนี้ยผมคิดว่านะครับว่าเวลาเราสักคิ้วอะเหมือนเราให้ทำให้ผิวหนังอะเรามันบาดเจ็บซ้ำๆๆๆกัน การบาดเจ็บครั้งหนึ่งในลูกค้าคนนี้เขาก็เกิดจากคีลอยด์ได้ง่ายอยู่แล้ว พอเกิดการสักคิ้วได้หลายครั้งปั๊บมันเหมือนกับมันทับถมไปเรื่อยๆ มันก็เลยการเนื้อเยื่อที่มันสมานแผลมันก็เลยทวีคูณไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ถ้าไอเดียผมนะครับผมคิดว่า คนที่มีปัญหาเรื่องคีลอยด์หรือแผลเป็นที่ผิดปกติอ่ะเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะต้องชี้แจงหรือว่าต้องบอกคนที่ทำให้เราด้วยว่าเราเป็นคีลอยด์ได้ง่ายนะเขาจะได้ระวังทำให้เกิดบาดแผลที่น้อยที่สุดแต่จริงๆพวกนี้หนึ่งมันรักษาได้เมื่อมันนูนเราก็ฉีดให้มันยุบ พอมันยุบเสร็จแล้วถ้าสีผิวมันผิดปกติเช่นสีดำหลังจากการยุบแล้วสีแดงหลังจากการยุบแล้วพวกนี้เราก็ยิงเลเซอร์ได้เพราะฉะนั้นเคสนี้ไม่ต้องกังวลนะครับบางทีเราพลาดไปแล้วอ่ะเราก็แก้ไขได้เป็นคีลอยด์แน่นอนไม่ใช่หมูกรอบ